คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง คุณกับเขาอาจจะเจอกันผ่าน dating app หรือเปล่าไม่แน่ใจ หรืออีกนัยหนึ่ง ตอนนี้ค่ะ เขาอาจจะจดจดจ้องจ้องโทรศัพท์อยู่ อยากจะชวนคุณไปเดทนะ และแอบคิดเหมือนกันนะว่า ตอนนี้คุณไป เดทกับใครแล้วหรือเปล่าคุณแอบไปคุยกับใครปะในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย คือยิ่งถ้าเป็นเคสที่คุณน่ะ เจอกันทางแอปพลิเคชันน่ะ อาจจะมีการไปดูด้วยนะว่าคุณน่ะขับเคลื่อนโปรไฟล์อะไรในแอปพลิเคชันหรือเปล่า ยังเล่นแอปอยู่ป่ะไปเดทกับใครหรือเปล่าที่ไม่ใช่เขา I still have so many pictures of us, even some that you never seen. เขาบอกว่าเขามีรูปของคุณเยอะมาก อาจจะแบบแอบถ่ายที่เผลอหรืออาจจะแอบเซฟไว้ไม่ให้คุณรู้นะคะ มีรูปเยอะมาก บางรูปคุณก็ไม่เคยเห็นด้วย เขาอยากชวนคุณไปกินชาไข่มุกใช่ ใครชอบกินชาไข่มุก ใครเปิดร้านชาไข่มุก ใครเจอกัน ใครมีชาไข่มุกซื้อรัก หรือไม่งั้นอีกไหนเหนือค่ะ คุณอาจจะเป็นเหมือนความสดชื่น หอมหวาน มัน creamy creamy ในชีวิตเขานะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ enjoy กับการที่ทานอะไรหวานๆนะ แล้วเวลาที่แบบว่าอยากให้คุณอารมณ์ดีๆ นี่ก็อ่ะ เต้ง สักแก้วไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เป็นความสดชื่นนะของเขา I'm surrounded by toxic people. ตอนเนี้ยเขาอาจจะอยู่สภาพ สังคมคนรอบข้างที่แบบ ไม่ค่อยดีต่อใจอะค่ะ แล้วเหมือนแบบว่าการที่เขาได้เห็นคุณอะ มันชุ่มชื่นชูใจอะไรเงี้ยแบบวันๆเนี่ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนร่วมงานก็นู่นนี่นั่นนั่นบางทีก็มี fighting อะเขาเองอะก็ไม่อยากเอาเรื่องพวกเนี้ยนะคะ ถ้าไปเจอคนเหล่านี้มา ก็ไม่อยากให้เอาความเครียดเหล่านี้ที่เขาแบกรับมาใส่ที่คุณนะคะ หรือเหนื่อยมาจากที่อื่นเขาก็อยากให้คุณนะเป็นเหมือนแบบ อะไรที่มันเยียวยาใจเขาจากสภาพสังคมที่เขาต้องแบบเจอแบบเนี้ย งานจูบก็มา อยาก kiss อยาก kiss แบบ ดูดดื่มลึกซึ้งแบบ มากๆนะคะ อยากเจอหน้าแหละ บางคนห่างกันไปแล้วด้วยนะ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่ห่าง คือมันมีอย่างนี้ค่ะ The thought of you during separation hurt me like hell เขาบอกว่าความคิดหรือความ หรือสิ่งต่างๆที่เขารู้สึกในช่วงเวลาที่มันต้องไกลจากคุณนะคะ มันทรมานนะคะ ถ้าแบบ ร้อนรุ่มเหมือนแบบ hell คือแบบ ตกอยู่ในขุมอะไรแบบ มันร้อนอ่ะ มันร้อนรน มันร้อนรุ่ม มันทรมาน เพราะว่าบางทีอ่ะมันห่างกันมันไม่เห็นใช่ไหมล่ะว่าคุณน่ะทำอะไรอยู่ที่ไหนบางทีก็คิดไปนู่นไปนี่แล้วก็คิดแบบในด้านลบๆมันก็ยิ่งทรมานเข้าไปใหญ่นะคะ บางคนแต่ว่าถ้าไม่ได้เคสที่ห่างกันเลยนะ แค่คิดว่าจะต้องแยกจากมันก็ทรมานจะแย่อยู่แล้ว อยากชวนคุณไปกินของหวานหรือคุณแบบเป็นความหวานในชีวิตเขานะคะ หวานดีต่อใจนะคะ หรืออยากจะคุยหวานๆกับคุณก็ได้ถ้าคุณไม่ได้ชอบกินของหวานเนาะเป็นความหวานในหัวใจ Seeing the tears from you can break my heart การที่ได้เห็นน้ำตาของคุณมันหยดติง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 เนี่ยนะ มันก็ทำให้ใจของเขาอะแทบจะฉีกขาดสลายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าร้องไห้เรื่องที่เกี่ยวกับเขา มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนรักที่ไม่ได้เรื่อง ไม่สามารถดูแลคุณได้ดี ใจเขาก็สลายเหมือนกันแหละนะคะ